สวัสดีด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ถ้าใครที่อยากดูคลิปบ่อยๆนะครับ ก็สามารถดูคลิปได้ที่แอป TikTok นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับที่ว่าแอป TikTok คือแอปอะไร ให้เราเข้าไปในหน้านี้เลยนะครับ ดาวที่โหลดเกมนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าแอป TikTok นะครับ TikTok นี่นะครับ พิมพ์ไปเลยแล้วก็เลือกไปที่แบบที่มันมีอย่างนี้นะครับ แบบอย่างนี้มันดีสุดนะครับ ผมก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ ชื่อ ROCK นะครับ ROCK นะครับ ให้เรากดติดตั้งเลยนะครับ ผมขออัปเดตก่อนนะ นี่นะครับ ก็ถ้าอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็ ผมขอเวลาแป๊บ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 ให้เราเข้า TikTok นะครับ ถ้าอยากดูผมนะครับ นี่ช่องผมนะครับ ดู ผมตัดแบบเหมือนโปรนะครับ แต่ไม่ใช่โปรนะ อย่าดราม่านะ ผมตัดให้มันเหมือนโปรนะ <laughs> ไม่เนียนเลย มามามาครับ ให้เรากดไปตรงที่ค้นพบนะครับ นี่ ค้นพบจะอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ถ้าเราโหลดมาแล้วนะครับ ให้เรากดไปตรงที่ค้นพบแล้วก็กดไปตรงที่ค้นหานะครับ แล้วก็แบบนะครับ กดไปตรงที่ตัวเองก่อนนะครับ ก็ให้เราใส่ ID เราไปเลยนะครับ ไม่ได้ไปใส่ ID เราดิผมพูดผิดพูดผิด ให้เรามา ผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น Z ไปเลยนะครับ ยังไงวะ อ๋อ มันจะไม่เอาชื่อนี้ดิ เอาชื่อนี้ นี่นะครับ ผมขอเป็นชื่อแป๊บ เป็น A A อย่างนี้นะ A เอาแบบ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 เจอเป็นยิ่งประจับไป ขีดเครื่องหมายขีดล่าง แต่ยัง จะเอายังไงนะ เอาอย่างนี้เลย เอาอย่างนี้ที่มันเป็น อย่างนี้ดีกว่า ID ผมนะ มาเป็น 8 1 8 6 6 1 1 8 41 ก็ต้องรอนะครับจนกว่ามันชิบชิบสักวันไม่เจ็บ อ่ะ เอาจุด ให้มันไม่ได้เลยเหรอ มา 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 นี่นะครับแม่ เราเลือกเอาให้เราเข้าไปตรงที่ อาจจะนานหน่อยนะ กดตรงที่ค้นพบนะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ ID ตามนี้นะ ถ้าเราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราใส่รหัสตามนี้นะครับ 4 นะครับ แล้วก็ 4 นะครับ แล้วก็ใส่มันเป็น ID ช่องของผมนะ ช่องแอป TikTok นะ นี่นะ นี่ คนที่เป็นคนจริงๆนะครับ คือคนแรกนะครับที่เป็นรูปแบบยิงตายนะครับ ก็มาฝากติดตามด้วยนะครับ <coughs> ผู้ติดตามก็ 254 แล้วนะครับ ฝากมากดติดตามด้วยนะครับ ผู้ติดตาม 254 แล้ว ถ้าผู้ติดตามถึง 1,000 คนนะครับ ในแอป TikTok นะครับ ผมจะมาเปิดเล่นกับ ไม่มาเปิดเล่นดีกว่า จะบอกยังไงดี เอางี้ ถ้าผู้ติดตามถึง 1,000 คนนะครับ ผมจะมา 1-1 กับคนดูในช่องนะครับ ก็ฝากมากดติดตามด้วยนะครับ ID ก็จะเป็น ID 47774730459 นะครับ ก็ดูได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องนะครับ ผู้ติดตาม 1,000 คน ผมจะเปิดสร้างห้องกับคนดู 2-3 เกมแล้วก็ว่าไปนะครับ แต่ต้องให้ถึง 1,000 คน ตอนนี้ก็จะลองไปเหลือกี่คนนะครับ ผู้ติดตามมีกี่คนนะครับ ถึงจะ ได้นะครับ แป๊บๆ ผมขอเข้าเครื่องคิดเลขก่อนนะครับ ขี้เกียจมาคิดอย่างนั้นก็ขอโทษนะครับที่ใช้เครื่องคิดเลขนะครับ เมื่อกี้ผู้ติดตามถ้า 1,000 หน่วย 10 หน่วย 10 ร้อย พัน ลบนะครับ ลบไปอีก 254 นะครับ เท่ากับ 746 คนนะครับ ก็ฝากให้เพื่อนไปกดติดตาม ฝากกดแชร์นะครับ กดแชร์ ให้เขามากดติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ และ 746 คนก็จะได้ที่หนึ่งกับคนดูแล้วนะ แต่ต้องให้ถึง 1,000 คนนะครับ และ 746 คนนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ คลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บาย จุ๊บจุ๊บ